สวัสดีครับวันนี้เรามานำเสนอสูตรหวย2ตัวล่างรัฐบาลไทยนะครับ โอเคครับผม สูตร ไปเริ่มกันที่สูตรแรกนะครับเป็นสูตร ล่างนะครับแต่ไม่ได้ฟันธงว่าจะออก หลักหน่วยหรือหลักสิบนะครับ แต่ วันนี้แอดขอแนะนำไปที่หลัก 10นะครับ ก็วิธีคิดก็ง่ายๆนะครับนำ เดี๋ยวดูก่อนนะ หลักแสนมาบวกเลขหลักร้อยหน้าครั้งที่1นะครับ ก็ ส่วนนี้จะถูกมาทั้งหมด3งวดซ้อนนะครับ งวดที่แล้วที่เราให้เลข9นะครับ9ก็มานะครับ ก็ มา ไปกันต่อกันที่งวดวันที่16เดือน10นะครับ หลักแสนก็คือเลข7นะครับไปบวก เลข หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1นะครับก็คือเลข0นะครับ7บวก0ก็ได้7นะครับไปบวก1คงที่นะครับได้เลข8นะครับได้ผลลัพธ์ เป็นเลข ล่างนะครับตัวเดียว สำหรับสูตรนี้ก็คือเลข8นะครับไปกันต่อที่สูตรที่2เป็นสูตร ปักหน่วยล่างนะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะสั้นนะครับถูกมา2งวดซ้อนนะครับสูตรไหนเดินดีเราก็ไปต่อนะครับ โอเคครับผมวิธีคิดก็ง่ายๆนะครับ นำหลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับ มาคูณ2คงที่แล้วก็ไปบวก1คงที่นะครับ งวดวันที่16เดือน9นะครับ3คูณ2ได้6ไปบวก1ได้7นะฮะเลขที่ออกคือ37ถูกหลักหน่วยล่างตรงนะครับ แล้วก็งวดวันที่1เดือน10ที่ผ่านมานะครับ4คูณ2ได้8ไปบวก1คงที่ ได้9นะครับเลขที่ออกคือ59นะครับ แล้วเราก็ไปคิดงวดหน้าเลยแล้วกันนะครับคือวันที่16เดือน10นะครับ หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2นะครับคือเลข5นะครับไปคูณ2ก็ได้5 2 10นะครับแล้วก็ไปบวก1ก็ได้1นะครับ โอเคครับผมก็จะได้ เลข1เป็นเลขปักหน่วยล่างประจำงวดวันที่16เดือน10 2567นะครับ รวมทั้ง2สูตรนะครับจะได้เลข81นะครับ ตรงๆไม่ต้องกลับจะกลับก็ได้ไม่กลับก็ได้นะครับโอเคครับผม หรือจะ เล่นแบบแยกสูตรนะครับเอาเลข8ไปรวมกับเลขอื่นที่ไม่ใช่เลข1หรือเอาเลข1ไปรวมกับเลขอื่นที่ไม่ใช่เลข8ก็ สูตรอาจจะถูกแค่ 50% หรืออาจจะมาแค่ตัวเดียวเขาเรียกว่าถูกแค่ 50% หรืออาจจะไม่มา ทั้งสองเลขนี้เลยก็ได้หรืออาจ จะเป็นไปได้ว่าเลข8กับเลข1อาจจะขึ้นบนก็เป็นได้ไม่มีใครรู้ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ขอทุนที่มาดูคลิปนี้ทุกหวยรวยทรัพย์หมดนี้กันทุกคนนะครับ ขอทุกคน มีแต่วันสุขวันสมใจวันสมหวังนะครับโอเคครับผมขอให้ประสบ ความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับสวัสดีครับ